ปอย ตรีชฎาพูดครั้งแรก เรียกได้ว่าได้ออกมาพูดถึงเรื่องความรักครั้งใหม่อย่างเป็นทางการ ในงาน Miss International Queen 2022 สำหรับนักแสดงสาวโกอินเตอร์ ปอย ตรีชฎา ที่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวเพิ่งเปิดตัวหวานใจ หนุ่มหล่อนักธุรกิจนอกวงการ โอ๊ค ภควา จนกลายเป็นข่าวใหญ่ทั่วประเทศ ซึ่งนอกจากปอย ตรีชฎาจะได้เผยเส้นทางความรักสุดโรแมนติก เจ้าตัวก็ยังบอกเล่าความน่ารัก ความเอาใจใส่รวมถึงความรู้สึกประทับใจในตัวโอ๊คให้เราได้ฟังกันอีกด้วย การโพสต์รูปของเราสร้างความฮือฮาไปทั่วประเทศ เพราะหลายคนมองว่าเป็นการเปิดตัว ปอยได้ตอบว่าที่จริงปอยลงรูปในเฟซบุ๊กส่วนตัว แต่แค่ไม่เป็นข่าว เป็นเพราะก่อนหน้านี้เราเกริ่นว่าไม่โสด เคยทำให้ครั้งนี้ถูกจับตามอง และปอยก็ยังตอบอีกว่า ปอยโดนขุดตั้งแต่ครั้งนั้นมันก็เลยกลายเป็นประเด็นต่อเนื่อง ทุกวันนี้ปอยถูกเข้าใจผิด หรือคนเขาคิดว่าแต่งงานแล้ว ความสัมพันธ์ครั้งนี้ใช้สถานะอะไร และปอยก็ตอบอีกว่าเป็นแฟนค่ะ เป็นแฟนกันปกติ จริงๆ ปอยไม่ได้ปิดบังอะไร เนื่องจาก 2 ปีที่ผ่านมาไม่ค่อยมีโอกาสได้ออกงาน ฉะนั้นปอยเลยไม่เจอกับพี่ๆ จนกระทั่งงานล่าสุดที่เราเจอกัน มันก็เลยมีการพูดออกไปว่าปอยไม่โสด